ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า ปฐมกุลปกสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่องโทษของการเข้าไปสู่ตระกูล ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้เข้าไปสู่ตระกูล จะมีโทษ5ประการด้วยกันนั่นก็คือ1ต้องอาบัติเพราะเที่ยวไป ไม่บอกลา นั่นก็หมายถึงว่าต้องอาบัติตามสิกขาบทที่บัญญัติไว้ว่า ภิกษุใดรับนิมนต์แล้ว มีฉันภัตตาหารอยู่แล้ว ที่ทายกเขาจัดเตรียมถวายเอาไว้แล้ว แต่ก็เที่ยวสัญจรไปในตระกูลทั้งหลายในตระกูลอื่นๆก่อนเวลาฉันภัตตาหารภิกษุนั้นจะต้องอาบัติปาจิตตี ในประการที่สอง ต้องอาบัติเพราะ นั่งในที่ลับหมายถึงว่าต้องอาบัติที่ บัญญัติเอาไว้ว่า ภิกษุใดนั่งในที่ รับ กับมาตุคาม หรือสตรีนั่นเอง2ต่อ2ภิกษุนั้นต้องอาบัติ ปาจิตตี 3ต้องอาบัติเพราะนั่ง บนอาสนะที่ กำบัง คือมีที่มุงที่บังที่คนอื่นเขาไม่รู้แล้วก็นั่งกันอยู่2ต่อ2นั่นก็หมายถึงว่า ต้องอาบัติว่าภิกษุใดนั่ง บนอาสนะที่กำบังกับหญิง หรือมาตุคามนั่นเอง อภิสุนั้นต้องอาบัติปาจิตตี 4ต้องอาบัติเพราะแสดงธรรม แก่หญิง ก็คือมาตุคามนั่นเองเกินฝ่า 5-6 คำ ในข้อนี้ ก็ต้องอาบัติที่ บัญญัติเอาไว้ว่า ภิกษุใดแสดงธรรมแก่มาตุคามหรือหญิงเกินฝ่า 5-6 คำ ภิกษุนั้นต้องอาบัติปาจิตตีเว้นไว้แต่มีบุรุษ ผู้ที่รู้เดียงสาอยู่ด้วย หรือมีคนอยู่มากกว่านั้นก็จะไม่ต้องอาบัติปาจิตตี 5เป็นผู้มากไปด้วยความดำริในกาม ก็คือมีความคุ้นคิดในเรื่องของ กามคุณ รูปรสกลิ่นเสียง อย่างนี้ ก็คือ ก็เป็นโทษของพระภิกษุที่ จะ ทำให้ ตัวเองนั้นพ่ายแพ้หรือว่าต้องอาบัตินั่นเอง ข้อความเหล่านี้อาตมาภาพนำมาเผยแผ่